สวัสดีครับพี่น้องปองไป กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สิพามากินนี่ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องนี่ ไก่ต้มน้ำปลาสามชิ้นเลยพี่น้องเด้อ ผักก็มีหน่อไม้ต้มพี่น้อง กับเป็น แจ่วพี่น้องนี่เห็นบ่เนาะโอ้มันสิขวม แจ่วส้ม แล้วก็แจ่วขม ผมมักแนวนี้นะ เอาต้องว่าอะไรพี่น้อง คือเขาแนวแก่ข้าว โอ้ใส่กระไดโบกพี่น้องข้าวเนาะข้าวเหนียว สี่กระสอบจนสิได้ วิ่นมองๆเลยพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายครับผม ล่ำเลย นี่พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มส้มซะกัน อืม อืม น้อยต้มพี่น้อง มื้อจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ กินไปคุยไป มันก็ได้งานมา ไม่น่ากินก็เลย ลองไก่ไก่ต้มน้ำปลาหกสิบบาทเท่านั้น มันพริกแห้ง ปกติมันกินกับบัก พริกสดพริกหน่วยเนาะ กับกระเทียม มันเกี่ยมมาท่านพี่น้อง มันมืดเนาะ เอา อดสาวกันเด้อ ไก่ต้มน้ำปลา ซื้อเพิ่นดอก พริกแห้ง พี่น้องกวนซะเนาะ นี่พี่น้อง เสียดายมันยังขึ้นเนาะ อันนี้เว้นนี่ว่า จัดเต็มพี่น้องเลย อืม บักสองเศร้า นี่พี่น้องใส่เยอะบุกกัน พอกินก็แซ่บเนาะ โอ้ตรวจจัดจนเจียวหามเงย บ่ตัดดอกคลิปอืมเอาจังซี่ล่ะ อืม นวดตีพี่น้องนี่ เราไม่ต้ม โอ้ยจะมีพี่น้อง ถ่ายหลายมันโทรศัพท์มันห่าง คลิปไหนจะมากันไหมครับขอโทษขอไปนะครับเด้อ โอเค